สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการถกอดีตส่องอนาคตนะครับทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที นะครับทุกคืนวันเสาร์ สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม นะครับเราจะมาเจอกันทุกคืนวันเสาร์นะครับวันนี้เราจะไปวิเคราะห์เจาะลึกนะครับถึงเรื่องการฟอกเงินนะฮะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ย ก็มีข่าวที่ไม่ดีนักว่าประเทศไทยนั้นจะถูกขึ้นบัญชีดำในฐานะประเทศที่มีความเสี่ยงเรื่องการฟอกเงินรวมทั้งมีความเสี่ยงในเรื่องของ ปัญหาเรื่องการก่อการร้ายด้วย นะฮะ การที่มีข่าวออกมาว่าประเทศไทยจะถูกขึ้นบัญชีดำ ว่าเป็นประเทศที่มีความเสี่ยงเรื่องกฎหมายฟอกเงินนั้นก็เป็นเพราะว่า ทางหน่วยงานซึ่งเรียกว่า เอฟ เอ ที เอฟ หรือ แฟต เอฟ นั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลทางด้านการต่อต้านการฟอกเงิน ดูแลทางด้านการต่อต้านการก่อการร้ายด้วยมาตรการทางการเงินนะครับ ก็เป็นหน่วยงานหน่วยหนึ่งในสหประชาชาตินะฮะ ก็ได้ออกข่าวมาว่า ประเทศไทยเนี่ยยังมีมาตรฐานที่ไม่ดีพอ เรื่องเกี่ยวข้องกับการจัดการการฟอกเงิน ทีนี้หลายคนก็คงสงสัยว่าการฟอกเงินเนี่ยมันหมายถึงอะไร การฟอกเงินอธิบายง่ายๆก็คือว่าเป็นการเอาเงินซึ่งผิดกฎหมาย เงินที่ไม่ถูกต้อง นะเช่นเงินจากการค้ายาเสพติด เงินจากธุรกิจเถื่อนทั้งหลายธุรกิจค้าอาวุธ เงินจากการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เอามาผ่านกระบวนการหรือธุรกรรมบางอย่าง ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้สถาบันการเงินเนี่ยเป็นเครื่องมือหรือกลไกในการฟอกเงินคือฟอกเงินที่ผิดกฎหมายเนี่ยให้เป็นเงินซึ่ง ดูเหมือนว่าถูกกฎหมายนั่นคือการฟอกเงิน นะฉะนั้นสถาบันการเงินเนี่ยจึงเป็นเป้าหมายของคนกลุ่มนี้ ในการใช้เป็นเครื่องมือหรือกลไก ที่จะแปลงเงินซึ่งมันไม่ถูกต้อง ผิดกฎหมายเนี่ยเงินจากการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมาเป็นเงินที่ดูเหมือนว่าถูกต้องนะฮะจะบอกว่าประเทศไทยของเรานั้นไม่มีกฎหมายฟอกเงินหรือต่อต้านการฟอกเงินก็ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเรามีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็มีการแก้ไข สาม ครั้งด้วยกันนะครับครั้งล่าสุดก็คือปี สองพันห้าร้อย ร้อยห้าสิบสอง ก็มีการเพิ่มขยายมูลฐานความผิดเพิ่มขึ้น แต่ว่าทาง องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่า มูลฐานความผิดของไทยเนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมโดยเฉพาะประเด็นซึ่ง เกี่ยวข้องกับมาตรการในการจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายนะฮะการสนับสนุนทางการเงินให้กับกลุ่มก่อการร้ายซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าชาติตะวันตกเนี่ยเขาก็กังวลกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากเราก็จำเป็นจะต้องทำให้มันเป็นมาตรฐานสากลจะได้ไม่กระทบต่อเศรษฐกิจและธุรกิจของคนไทยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่พยายามที่จะทำให้เป็นมาตรฐานสากลเนี่ย เราจะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจมากทีเดียวนะฮะในแง่ของเศรษฐกิจโดยภาพรวมเนี่ยที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่า จะทำให้ธุรกรรมของ คนไทยเนี่ยที่ไปติดต่อกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมทางการเงินธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนระหว่างประเทศการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันจะถูกตรวจสอบในแง่เอกสารมากขึ้นจะทำให้เกิดความล่าช้าในการทำธุรกิจ ในขณะเดียวกันอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการลงทุนในตลาดการเงินหรือสถาบันการเงินเนี่ยต้นทุนก็จะสูงขึ้น จะมีการเก็บค่าธรรมเนียมมากขึ้น เอกสารที่จะต้องเตรียมการก็มากขึ้น แล้วก็จะทำให้นักลงทุนต่างประเทศหรือบริษัทต่างประเทศเนี่ยที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยหรือลงทุนผ่านสถาบันการเงินหรือเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็อาจจะ ใช้บริการของบริษัทคนไทยการขึ้นบัญชีดำเนี่ยก็เท่ากับว่าเราถูกลดความน่าเชื่อถือ การที่เราถูกลดความน่าเชื่อถือเนี่ยเวลาเราจะไปติดต่อทำมาค้าขายอะไรมันก็จะลำบากมากขึ้นนะเดิมเนี่ยของเราเนี่ยไม่ถึงขั้นบัญชีดำแต่ว่าเป็นสีเทา ต่อมาก็ถูกเพิ่มเป็นสีเทาเข้มเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ได้ยังไม่ได้ปรับปรุงกฎหมายในขณะเดียวกันเนี่ย โดยมาตรฐานสากลเนี่ยเขาก็ต้องการให้สำนักงานปปงเนี่ยเป็นสำนักงานที่เป็นอิสระมากขึ้นมีกำลังคนมีงบประมาณมากพอที่จะไปตรวจสอบสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือพฤติกรรมการฟอกเงินทั้งหลาย อันนี้ก็คือ สิ่งที่เขาอยากจะเห็นนะฮะแต่เราในฐานะประเทศไทยเนี่ยเราก็คงที่จะต้องดำเนินการให้ได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องการฟอกเงินเนี่ยการฟอกเงินเนี่ยมันมีหลายลักษณะด้วยกัน ถ้าเป็นแบบวิธีดั้งเดิมเลยก็คือเขาก็จะเก็บเงินที่ผิดกฎหมายหรือเงินซึ่งมีการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเอาไว้ในที่ซ่อนเร้นหรือที่ปลอดภัย นะถึงเวลาก็เอาออกมาใช้เหมือนเป็นเงินที่ถูกกฎหมาย เราก็ได้ทราบข่าวอยู่ว่ามีข้าราชการมีนักการเมืองเนี่ยก็เก็บเงินสดไว้ที่บ้านมากๆนี่ก็คือเป็นวิธีการฟอกเงินอย่างหนึ่ง นะของ คนเหล่านี้นะฮะพอถึงเวลาก็เอาเงินมาใช้เอาเงินมาบริจาค เอาเงินมาทำธุรกิจ เหมือนประหนึ่งว่าเงินที่ไปโกงมาเนี่ยเป็นเงินที่ถูกต้องนี่คือวิธีดั้งเดิม วิธีที่สองก็คือวิธีที่เอามาซื้อทรัพย์สิน ซื้อกิจการค้าซื้อทรัพย์สินต่างๆแล้วในที่สุดก็ขายทรัพย์สินนั้นออกไปหรือขายกิจการนั้นออกไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเงินที่ได้มาอย่างถูกต้องจากการลงทุนตามปกติ ลักษณะที่สามเนี่ยเป็นลักษณะของการเอาเงินที่ไม่สุจริตหรือเงินที่ไม่ถูกกฎหมายเนี่ยไปรวมกับเงินซึ่งสุจริต หรือรายได้ซึ่งมาจากกิจกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็เอาปนกันเพื่อไม่ให้เกิด การแยกแยะได้นี่เป็นอีกวิธีหนึ่ง ทีนี้ถ้าเราไปดูกระบวนการในการฟอกเงินนะครับท่านผู้ชมดูได้จากจอทีวีนะครับ พื้นฐานสุดเนี่ยคนเหล่านี้จะทำผ่านสถาบันการเงินนะครับท่านผู้ชมดูจาก กราฟิกบนจอภาพนะครับจะเห็นได้ชัดว่า ถ้ามีการทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเช่นค้ายาเสพติด หรือแม้กระทั่ง ค้ามนุษย์หรืออะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งเป็นพฤติกรรมของนักการเมืองคอร์รัปชันข้าราชการคอร์รัปชันเนี่ยเสร็จแล้วก็จะเอาเงินคอร์รัปชันเนี่ยพยายามผ่านเข้ามาที่สถาบันการเงินหรือธนาคารให้ได้ พอผ่านมาได้ปุ๊บเนี่ยเท่ากับเงินเนี่ยมันก็ถูกฟอกละนะฮะฉะนั้นในแง่กฎหมายการฟอกเงินต่อต้านการฟอกเงินเนี่ยเขาถึงพยายามที่จะไปตรวจสอบธุรกรรม ที่มันผิดปกติ ของบรรดาคนเหล่านี้นะฮะ ฉะนั้น บรรดาพนักงานสถาบันการเงินผู้บริหารสถาบันเงินก็จะต้องตรวจสอบตั้งคำถามว่าธุรกรรมเหล่านี้เนี่ย ทำ ด้วยวัตถุประสงค์อะไรแล้วเงินเนี่ยที่มาของเงินเอามาจากไหน ก็สร้างความยุ่งยากให้กับลูกค้าธนาคารพอสมควรสำหรับคนที่สุจริตนะฮะ แต่ว่า ในขณะเดียวกันมันก็ไม่มีวิธีอื่นที่จะป้องปรามการฟอกเงินผ่านสถาบันการเงิน อีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยบรรดาเงินที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะเงินซึ่งได้มาจำนวนมากๆจากการค้ายาเสพติดเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีในการตั้งบริษัทบังหน้าคือได้เงินจำนวนมากจากการค้ายาเสร็จแล้วก็มาตั้งบริษัทที่ถูกกฎหมายอาจจะขายทองขายเพชรนิลจินดาเป็นสนามกอล์ฟเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือแม้กระทั่งเป็นร้านตัดแว่นก็ได้นะฮะแต่ว่า บริษัทหรือร้านค้าเหล่านี้เนี่ย ไม่ค่อยมีธุรกรรมซื้อขายตามปกติ แต่ว่าจะมีการบันทึกว่ามีรายได้มากนะเพื่อเอาเงินที่ได้มาจากการที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับมาใส่ในบริษัทเพื่อให้ดูเหมือนว่าเนี่ยมันเป็นเงินซึ่งเป็นรายได้ที่มาจากธุรกิจที่ถูกกฎหมายนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งของ บรรดาขบวนการฟอกเงินทั้งหลายหรือแม้กระทั่งขบวนการก่อการร้ายเนี่ยก็ใช้วิธีที่คล้ายคลึงกันในกระบวนการในการที่จะ สนับสนุนกิจกรรมการก่อการร้าย เดี๋ยวไปดูอีกภาพหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะวงจรของการฟอกเงินผ่านโพยกวนนะครับ กรณีที่แสดงให้เห็นท่านอยู่ในภาพเนี่ยจะเป็นกรณีที่เป็นการส่งเงินจากการค้ายาเสพติดจากนิวยอร์กถึงผู้รับในกรุงเทพนะจะเห็นได้มีกระบวนการที่ซับซ้อนนะฮะและเกี่ยวข้องกับหลายประเทศอย่างกรณีที่เห็นในภาพเนี่ยจะเกี่ยวข้องตั้งแต่บริษัทที่ปารากวัยซึ่งอยู่ในละตินอเมริกาตั้งเป็นบริษัทนาฬิกานะครับเสร็จแล้วก็ส่งผ่านเงินมาทางธนาคารผ่านมาทางฮ่องกงมาที่กรุงเทพมาที่ร้านทองแล้วก็ผู้ที่มารับเงินเนี่ยก็รับเป็นเงินบาทนะฮะในอีกด้านหนึ่งเนี่ยในภาพที่เห็นในกราฟิกเนี่ยก็คือ จากนิวยอร์กเนี่ยขบวนการค้ายาเสพติดก็ส่งมาที่ฮ่องกงฮ่องกงก็เป็นลักษณะทำเป็นโพยกวนมาที่ กรุงเทพกรุงเทพก็ร้านทองก็อยู่ในกระบวนการตรงนี้ด้วยก็เสร็จแล้วก็ให้คนเนี่ยมารับเงินที่เมืองไทยอันนี้ก็เป็นขบวนการคือคนพวกนี้ทำเป็นขบวนการฉะนั้นการที่เราจะสร้างเครือข่ายในการต่อต้าน ขบวนการฟอกเงินเนี่ยเราก็ต้องมีเครือข่ายที่ ที่รู้เท่าทันแล้วก็มีกระบวนการที่ดีพอนะครับอันนี้จึงเป็นประเด็นที่องค์กรระหว่างประเทศเนี่ยเขาเป็นห่วงประเทศไทยว่าโดยกลไกโดยองค์กรเนี่ย มันได้มาตรฐานพอที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านี้หรือไม่อย่างไรนะครับนี่คือเบื้องต้นที่ท่านจะเห็นได้ว่าปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ เราต้องรีบแก้ไขถ้าไม่แก้ไขเราก็ถูกขึ้นบัญชีดำก็มีผลกระทบทางเศรษฐกิจแต่ถ้าเราแก้ไขได้ประเทศนี้ก็จะเป็นประเทศซึ่งมีธุรกรรมมีการดำเนินธุรกิจที่มันสะอาดมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่กันครับ
ไม่อาจย้อนคืนเวลา ช่วยซับน้ำตาให้โลกเรา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับท่านผู้ชมครับก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นั้นนะครับ ขบวนการฟอกเงินระหว่างประเทศเนี่ยเกิดขึ้นมากมายโดยเฉพาะจุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือขบวนการค้ายาเสพติดในละตินอเมริกานะครับได้เติบโตใหญ่ขึ้นแล้วมีการฟอกเงินไปทั่วโลกนะครับจนกระทั่งสหประชาชาติเนี่ยเริ่มเห็นปัญหานอกจากนี้ก็ยังมี รัฐบาลเผด็จการทั้งหลายผู้นำเผด็จการในประเทศด้อยพัฒนาไม่ว่าจะในแอฟริกาในละตินอเมริกาในเอเชียเนี่ยก็โกงเงินประชาชนโกงเงินภาษีประชาชนโกงเงินประเทศนะครับแล้วก็เอาเงินไปฟอกให้ถูกกฎหมายทางสหประชาชาตินะครับจึงได้มีการประชุมหารือกันมีข้อตกลงเป็นอนุสัญญาสหประชาชาติที่เวียนนานะครับในการที่จะออกกฎหมายกฎระเบียบสร้างกลไกนะองค์กรในการต่อต้านการฟอกเงินระหว่างประเทศขึ้นมา หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับก็เกิดหน่วยงานที่เรียกว่า เอฟ เอ ที เอฟ นะครับหรือ Financial Action Task Force ที่จะต่อต้านการฟอกเงินแล้วก็ต่อต้านสิ่งที่มันผิดกฎหมายทั้งหลายนะครับองค์กรนี้แหละครับที่จะขึ้นบัญชีดำประเทศไทยแล้วก็จะให้ไปบอกกับสมาชิกของกลุ่มประเทศเหล่านี้เนี่ยให้ระมัดระวังการทำธุรกรรมกับประเทศไทยเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงเรื่องการฟอกเงินและความเสี่ยงเรื่องการสนับสนุนทางการเงินต่อขบวนการก่อการร้ายก็ต้องรีบแก้ปัญหานะครับจะมีผลกระทบมากทีเดียวถ้าไม่แก้ ครับเดี๋ยวเราไปดูสารคดีนะครับสกู๊ปซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงกรณีฟอกเงินใหญ่ๆนะครับที่สร้างปัญหาให้กับเศรษฐกิจโลกรวมทั้งความถูกต้องชอบธรรมในโลกใบนี้นะครับแล้วสหประชาชาตินั้นมีกระบวนการในการจัดการอย่างไร
จริงหรือกับคำกล่าวเชิงประชดประชันที่ว่าไทยเราเป็นทั้งสวรรค์ของผู้ก่อการร้ายและสวรรค์ของการฟอกเงิน และแล้วคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินมาตรการทางการเงินเกี่ยวกับการฟอกเงิน เอฟ เอ ที เอฟ ก็ประกาศข้ามฟ้ามาจากกรุงปารีสขึ้นบัญชีดำต่อเมืองไทยที่จำต้องเฝ้าระวังสูงสุดในการส่งเงินออกหรือนำเงินเข้าเพื่อวัตถุประสงค์ในการฟอกเงินหรือสนับสนุนการก่อการร้าย ฉะนั้นไทยจึงมีสถานะของประเทศที่ล้มเหลวหรือไม่ให้ความร่วมมือในการดำเนินมาตรการทางการเงินตามระดับมาตรฐานสากล ทั้งไม่ได้ปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของคณะทำงาน เอฟ เอ ที เอฟ เพื่อต่อสู้กับการฟอกเงินและต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินแก่ขบวนการก่อการร้ายเฉพาะอย่างยิ่งความล่าช้าในการออกกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ตามที่ได้รับปากไว้เมื่อสามปีก่อน ซึ่งบัญชีดำงวดเดียวกันนี้มีห้าประเทศคือไทย อินโดนีเซีย ปากีสถาน แทนซาเนีย และกานา ส่วนเหตุผลที่เราประเมินกันเองถึงการถูกขึ้นบัญชีดำเพราะว่า หนึ่ง ยังไม่มีกฎหมายที่สอดคล้องกับมาตรฐานสากล สอง ยังไม่ตั้งผู้ใช้อำนาจในการยึดหรืออายัดทรัพย์สินตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน สาม แม้มีเหตุการณ์ก่อการร้ายโดยชาวต่างชาติในไทยหลายครั้งแต่เรามีจุดยืนว่าไม่ใช่การก่อการร้ายเขาเหล่านั้นจึงเห็นว่าไทยเป็นแหล่งซ่องสุมที่ดี หากจะกล่าวถึงกลุ่มขบวนการที่ใช้อำนาจเงินสกปรกมาฟอกเงินให้ขาวสะอาดนั้นน่าจะมีกลุ่มบุคคลหรือขบวนการอาทิ หนึ่ง ขบวนการก่อการร้าย สอง ขบวนการค้ายาเสพติด สาม อาชญากรทางเศรษฐกิจ สี่ ขบวนการค้าอาวุธ ห้า ขบวนการค้ามนุษย์ และ หก นักการเมืองฉ้อฉล เมื่อโลกไร้พรมแดนระบบการหมุนเวียนของเงินสามารถใช้ตราสารการเงินได้ทั่วถึงทุกมุมโลกนั่นหมายถึงเงินสกปรกก็จะสะพัดไปในทางมิชอบได้ทุกแห่งทุกที่และทุกเวลาเช่นกัน พฤติกรรมการปกปิดซ่อนเร้นแปรเปลี่ยนโอนย้ายถ่ายเททรัพย์สินเงินทองที่ขบวนการเหล่านี้ปฏิบัติกันผิดกฎหมายจึงถูกเรียกว่าการฟอกเงิน มีนักวิชาการให้ความหมายของการฟอกเงินไว้หลายความหมายอาทิ การเปลี่ยนสภาพเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาโดยผิดกฎหมายให้ดูเสมือนว่าเป็นเงินหรือทรัพย์สินที่ได้มาโดยถูกกฎหมาย กรรมวิธีที่ปกปิดหรือเปลี่ยนแปลงแหล่งที่มาของเงินที่ได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมายเพื่อให้ดูเสมือนเป็นเงินที่ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย การฟอกเงินสามารถแบ่งระดับขั้นได้ดังนี้ หนึ่ง เก็บเงินที่กระทำผิดไว้เองโดยปกปิดไว้อย่างปลอดภัยที่สุดประเภทแบบห่อผ้าฝังดินหรือนำไปฝากธนาคารโดยใช้ชื่อย่อหรือชื่อของบุคคลอื่น สอง เปลี่ยนโดยการนำเงินสกปรกนี้ไปซื้อทรัพย์สินสิ่งของมีค่าเช่นเพชรนิลจินดาทองคำรถยนต์ที่ดินอาคารบ้านเรือนหรือซื้อหุ้น ส่วนทรัพย์สินที่ต้องจดทะเบียนการถือกรรมสิทธิ์ก็ต้องใช้นอมินีผู้ที่ไว้ใจได้ถือแทนหรือทำเป็นยกมรดกให้กับลูกหลานต่อไป สาม คละเคล้าผสมผสานหรือบูรณาการนำเงินสกปรกจำนวนมหาศาลเข้าผสมกับเงินสะอาดจำนวนน้อยไปลงทุนในกิจการที่ถูกต้องหลายๆกิจการ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเงินผิดกฎหมายซึ่งจะมีการนำมาฟอกเงินนั้นลุกลามใหญ่โตขยายวงไปทั่วทุกมุมโลกเป็นเครือข่ายดุจใยแมงมุมจนทำให้องค์การสหประชาชาติลุกขึ้นมาทำอนุสัญญาเจนีวาเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพื่อกำจัดเชื้อร้ายเหล่านี้ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง องค์การสหประชาชาติตั้งหน่วยงานพิเศษ เอฟ เอ ที เอฟ ตามโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อต่อต้านการฟอกเงินผ่านสถาบันการเงินต่างๆ มีข้อเสนอแนะของ เอฟ เอ ที เอฟ ในมาตรการลงโทษ การยึดและอายัดทรัพย์สิน การเปิดเผยความลับของธนาคาร การแสดงตนของลูกค้าที่ไม่ต้องปกปิดชื่อจริง การเก็บประวัติข้อมูลในการทำธุรกรรม การสืบค้นหาธุรกรรมที่น่าสงสัย ประเทศสมาชิกได้มีการออกกฎหมายควบคุมการฟอกเงิน ด้วยวัตถุประสงค์ควบคุมเงินผิดกฎหมาย เพื่อไม่ให้เงินเหล่านี้แปรเปลี่ยนเป็นเงินสะอาดได้ หรือใช้เป็นเส้นทางเพื่อเข้าถึงกลุ่มนายทุนใหญ่ หรือองค์กรที่ทำผิดกฎหมาย อาทิเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด จะถูกแบ่งใช้หมุนเวียนในธุรกิจยาเสพติด ส่วนหนึ่งนำไปลงทุนธุรกิจถูกกฎหมาย และอีกส่วนใช้ประกอบธุรกิจอาชญากรรมอื่นๆ ที่เป็นวงจรของความชั่วร้ายที่สามารถเพิ่มเงินให้กับอาชญากรรมทางยาเสพติด ส่วนสุดท้ายใช้วิ่งเต้นกับเจ้าหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เพิ่มขึ้นทั่วโลก ทุกส่วนทุกฝ่ายถ้าไม่สุจริต ไม่มีความจริงใจ กระทำการทุจริตต่อหน้าที่ ก็จะเกิดผลเสียหายร้ายแรงต่อสังคม ก่อปัญหากระทบเป็นลูกระนาด ส่งผลต่อเนื่องไปไม่สิ้นสุด สำหรับประเทศไทยมีเวลาอีกหนึ่งปีในการปรับเปลี่ยน หรือออกกฎหมายเพื่อป้องกันการฟอกเงินและการก่อการร้าย เพราะจะสร้างปัญหาในเรื่องการค้าแก่ประเทศที่มีนโยบายไม่ทำธุรกรรมกับประเทศที่ถูกขึ้นบัญชีดำ
เรามีความเชื่อว่า สิ่งเลวร้ายกำลังจะผ่านพ้นไป สิ่งดีๆจะเข้ามาทดแทน มาฟื้นฟูกันใหม่ เพื่อประเทศไทยของเราทุกคน
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับท่านผู้ชมครับภายใต้ระบบเศรษฐกิจโลกที่มีภาวะไร้พรมแดนมากขึ้น ส่วนที่เป็นภาวะไร้พรมแดนมากที่สุดเนี่ยก็คือโลกการเงิน แล้วโลกการเงินสถาบันการเงินเนี่ยมักจะเป็นเครื่องมือ ของบรรดาธุรกิจผิดกฎหมายในการเอาสถาบันการเงินนั้นเป็นแหล่งในการฟอกเงิน ฉะนั้นสถาบันการเงินก็จะต้องสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองขึ้นมามีระบบตรวจสอบที่เข้มข้นการจะมีระบบตรวจสอบที่เข้มข้นได้เนี่ยก็จะต้องมีการเสริมโดยรัฐบาลซึ่งก็จะต้องมีกฎหมาย มีกฎเกณฑ์ในการตรวจสอบมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนที่สุดว่ามันจะสร้างความไม่สะดวกต่อลูกค้าซึ่งเป็นผู้สุจริตพอสมควรนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องสกัดกั้นการฟอกเงินหรือความไม่ถูกต้องทั้งหลายด้วยนะครับ เดิมเนี่ยเราจะไปทำธุรกรรมที่ธนาคารเนี่ยจะฝากเงินจะเบิกเงิน สี่ล้านห้าล้านเป็นเงินสดก็ไม่มีปัญหา แต่เวลานี้เนี่ยด้วยกฎหมายที่เข้มขึ้น ถ้าท่านไปทำธุรกรรมแล้วไม่สามารถให้คำอธิบายได้เช่นเอาเงินมาจากไหนเอาเงินไปทำอะไรด้วยจำนวนมากๆหรือเบิกเงินสดจำนวนมากๆเนี่ยก็จะต้องถูกตรวจสอบถูกตั้งคำถามและจะต้องมีการ เตรียมเอกสาร หรือแม้กระทั่งจะต้องมีการให้รายละเอียด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความร่วมมือแหละครับ ในส่วนของประเทศไทยนะครับ สิ่งเฉพาะหน้าที่เราจะต้องทำก็คือว่าคงต้องออกกฎกระทรวงโดยด่วน ที่จะให้สถาบันการเงินเนี่ยมีมาตรการที่เป็นสากลมากขึ้นในการตรวจสอบลูกค้า ในการที่จะดูว่า จะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเป็นแหล่งฟอกเงินหรือไม่ หรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับเขาจ้างให้เราไปเปิดบัญชีธนาคาร อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะอาจจะกลายเป็นเครื่องมือของขบวนการที่ผิดกฎหมายได้ ส่วนต่อมาก็คือปปงเนี่ยควรจะได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับรวมทั้งกำลังคนเพื่อจะสามารถทำหน้าที่ในการไปดูแลเรื่องเหล่านี้ได้ดีขึ้นนะครับอีกส่วนหนึ่งซึ่งต่างประเทศเขาก็ให้ความเห็นมาก็คือว่าเขาอยากให้สำนักงานปปงเนี่ยเป็นอิสระมากขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีความพยายามในการผลักดันให้กฎหมายของไทยเนี่ยเป็นมาตรฐานสากลมากขึ้นแต่ก็ไปติดที่รัฐสภา นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าติดเพราะอะไรนะครับแต่ว่าทาง สำนักงานปปงเนี่ยก็พยายามทำยกระดับมาตรฐานให้ดีขึ้นให้เข้มงวดขึ้นนะครับในระยะยาวแล้วเนี่ยเราคงต้องออกพระราชบัญญัติฉบับใหม่หรือแม้กระทั่งเป็นฉบับเก่าแต่แก้ไขเนื้อหาแก้ไขมาตรการหลายๆอย่างเนี่ยให้เป็นมาตรฐานที่ต่างประเทศยอมรับมากขึ้น ในขณะเดียวกันที่ต้องออกเลยก็คือกฎหมายเกี่ยวข้องกับการต่อต้านการก่อการร้ายนะครับ คือกฎหมายที่ต่อต้านการสนับสนุนทางการเงินให้กับขบวนการก่อการร้ายเพราะอันนี้จะเชื่อมโยงกับการส่งออกการลงทุนระหว่างประเทศถ้าเราไม่ทำเราก็อาจจะถูก ตั้งข้อรังเกียจหรือถูกถูกลดความน่าเชื่อถือก็จะมีผลกระทบทางเศรษฐกิจโดยไม่จำเป็น ถ้าเราสามารถทำเรื่องนี้ได้ดีปัญหาก็จะน้อยลงนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งของเมืองไทยก็คือว่าเรามีระบบการเมืองที่ไม่ค่อยมีเสถียรภาพมากนักนะครับก็เลยทำให้รัฐสภา ไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพเพราะว่ารัฐสภานั้นมีหน้าที่สำคัญก็คือการออกกฎหมายกฎหมายสำคัญก็เลยค้างคาอยู่ในรัฐสภาค่อนข้างมากรวมทั้งพรบที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขกฎหมายฟอกเงินให้ได้มาตรฐานสากลมากขึ้นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนทางการเงินให้กับขบวนการก่อการร้ายก็ยังไม่ได้ผ่านสภา กฎหมายเหล่านี้มีความสำคัญต่อการค้าระหว่างประเทศการลงทุนระหว่างประเทศเพราะเราอยู่ในประชาคมโลกเราจะต้องทำตามมาตรฐานสากลนะครับท่านผู้ชมครับเราในฐานะคนไทยก็คงต้องร่วมกันที่จะทำอย่างไรให้ประเทศไทยดูน่าเชื่อถือเป็นประเทศที่ได้มาตรฐานที่ดี และแน่นอนที่สุดเราไม่อยากต้อนรับเงินซึ่งเป็นเงินสกปรกเงินซึ่งผิดกฎหมายมาฟอกผ่านประเทศไทยนะครับนี่คือทั้งหมดในวันนี้ที่เรานำเสนอกับท่านผู้ชมและมีความมุ่งหมายที่จะทำให้ประเทศนี้ดีขึ้นสะอาดขึ้นนะครับ ช่วงสุดท้ายนะครับขอร่วมสนุกกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมสามารถตอบคำถามเข้ามาได้ทาง People Voice นะครับคำถามก็คือว่าพรบ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินนั้นประเทศไทยได้มีการผ่านกฎหมายนี้ตั้งแต่ปีพศเท่าไหร่นะครับตอบเข้ามาถูกสองท่านแรกนะครับแจกหนังสือที่ผมเขียนให้นะครับที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับ ให้ท่านสองเล่มนะครับท่านผู้ชมครับคืนนี้เวลาหมดแล้วผมอนุสรณ์ธรรมใจพร้อมทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับทุกคืนวันเสาร์พบกับถกอดีตส่องอนาคตนะครับสวัสดีครับ